นำแฮมหมูมาซอยตอนพอดีคำ แล้วก็ใส่ลงในภาชนะ แล้วก็ใส่ชีสเคเซอร์ตอนพอดี เอาเข้าลงกัน มะเขือเทศตอนพอดีแล้วแต่ตามใจชอบ แล้วก็ผักสลัดที่มีอยู่ติดบ้านนะคะ ใส่ลงไปให้เข้ากัน หอมหัวใหญ่ แล้วก็แตงดอง หั่นพอดีคำเป็นลูกเต๋า แล้วก็ใส่เข้าลงไปด้วยกัน แล้วก็น้ำดองแตงกวาที่เหลือจะเอามาทำน้ำยำนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำผึ้งตามใจชอบค่ะ แล้วก็ใส่มะนาว แล้วก็ใส่เกลือ ตามใจชอบค่ะ แล้วก็ผงคนอร์นิดหน่อยเพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม สุดท้ายแล้วเราก็เอามาคนนะคะ คนคนคนให้น้ำยำของเราเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ราดเลยค่ะ แล้วก็คนคนคนนะคะ ให้เข้ากัน จะใส่ถั่ว จะใส่หอม จะใส่อะไรก็ได้นะคะ ก็เสร็จแล้วจัดใส่จานเสิร์ฟเมนูง่ายๆค่ะ สไตล์บ้านๆ แล้วก็ใครจะใส่หอมใส่ coriander หรือว่าจะใส่เพเทอร์ซีเลียก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เราจะใช้วัตถุดิบที่มีนะคะ